สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มมีแบบทดสอบการเสริมสร้างความมีน้ำใจของเด็กปฐมวัยจากนิทานกระเป๋าสานมาให้เด็กๆลองทำกันด้วยนะคะ สิ่งที่เด็กๆได้ไปนะ จะมีแบบทดสอบทั้งสองชุด ชุดแรก จะเป็นก่อนเรียน ชุดที่2จะเป็นหลังเรียน คำชี้แจงในการทำแบบทดสอบนะคะ 1. ทำแบบทดสอบก่อนเรียน โดยให้ผู้ปกครองอ่านแบบทดสอบจำนวน2ครั้งให้เด็กๆฟัง โดยแบบทดสอบจะมีทั้งหมด2ชุด คือก่อนเรียนและหลังเรียน แต่ละชุดจะมีทั้งหมด3ตอน ตอนละ10ข้อ รวมทั้งหมด30ข้อ คุณครูแก้มบุ๋มอยากให้เด็กๆทำวันละ1ตอนนะคะผู้ปกครอง 2. เมื่อเด็กๆลงมือทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเลยนะคะ 3. หลังจากทำแบบทดสอบก่อนเรียนครบทั้ง3ตอนแล้ว คุณครูจะส่งนิทานเข้าไปในไลน์กลุ่มของห้องนะคะ 4. หลังจากดูนิทานจบแล้ว ให้ทำแบบทดสอบหลังเรียน มีทั้งหมด3ตอน ตอนละ10ข้อ รวมทั้งหมด30ข้อ ให้เด็กๆทำวันละ1ตอน แล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องนะคะ 5. ในการทำข้อสอบจะต้องเป็นข้อมูลความคิดเห็นของเด็กๆนะคะ โดยข้อสอบฉบับนี้ไม่มีผลต่อคะแนนใดๆ เป็นเพียงข้อสอบในการทำวิจัยเท่านั้นนะคะผู้ปกครอง คุณครูแก้มบุ๋มอยากให้เด็กๆลงมือทำด้วยตนเอง และตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะผิดหรือถูกไม่เป็นไรเลยค่ะผู้ปกครอง คุณครูขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงที่ให้